ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop บริการการเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัยเพราะร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมสวัสดีกันอีกเช่นเคยและคลิปนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันนั่นเองนะครับ และใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันในสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ หกหกหก กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็น EP ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาปลุกตื่นตัวละครอย่างกาโร่ SSR บวกนะครับเพื่อเพิ่มพลังให้กาโร่ ยู อาร์ ของเรานั่นเองนะครับ และก่อนที่เราจะไปปลุกตื่นนะครับ เราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมในช่วงนี้ก่อนนะว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับผมนะอันดับแรกเลยนะครับมันมี rate up ของ อ่า rune มานะครับ นั่นก็คือ rune คมแฝกนั่นเองครับ นี่นะ ผมก็ได้ทำการสุ่มไปแล้ว สามร้อย ครั้งนั่นเองนะครับ ถือว่าพลาดมากๆเลยนะสำหรับผมนะ ก็คือผมนึกว่ามันจะเป็นกิจกรรม พรจากดาวเหมือนเหมือนของ rate up rate up การ์ดอัพดาวนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าปรากฏแล้วมันไม่ใช่ทุกคนมันเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป้าหมายเสบียง rune นั่นเองนะ ก็คือต้องมี rune ถึง หกร้อย ใบเหมือนเดิมนะ ผมไม่ได้เข้ามาเช็คตรงนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะ ใครที่ยังไม่สุ่มก็อย่าเพิ่งสุ่มนะทุกคน รอให้มันครบ หกร้อย ใบ อันนี้คือพลาดแล้วนะผม เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไอ้คริสตัลมายาตรงนี้นะครับ ถ้าเรามี หกร้อย ใบคือได้ไปหน่อๆเลยก็คือ สี่สิบ ชิ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเอามาแลกในส่วนของ การ์ด rune ตรงนี้นะ นี่ถ้าเรามีอีก แปดสิบ นี่คือเกือบจะได้ ulti คมแฝกแล้วนะ ก็โอ้โห รอเดือนหน้านี่ เดือนเดียวไม่นานนะ โอ้โห ผมจะไปหาอีก สามร้อย ใบมาจากไหนเนี่ยนะครับ อันนี้คือ สามร้อย ใบที่ผมสุ่มนี่คือ ฟาร์มจนหมดแล้วนั่นเองนะ ฟาร์มจนหมดแล้วได้ สามร้อย ใบนะครับ เหลือระยะเวลาอีกประมาณ สี่ วันกว่าๆนะครับ ก็ อย่างน้อยๆก็ให้มันขึ้นถึง ถึง สี่ร้อย ใบก็ยังดีนะ สี่ร้อย ใบเอามา สิบ อันก็ยังดีนะ ตรงนี้นะ เออเสียดายมากๆเลยนะครับ ถ้าครบ หกร้อย ใบนี่เราได้คริสตัลเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยไอ้หินปลุกตื่นนี้ก็สำคัญมากๆนะ อยากจะบอกเลยว่าเซิร์ฟเก่าๆก็หายากมากๆเหมือนกันนะครับ ไอ้หินปลุกตื่น rune ตรงนี้นะ ใครยังไม่สุ่มก็แนะนำเลยนะครับว่าอย่าเพิ่งสุ่มนะครับ ไอ้ใบ อ่าสุ่ม การ์ด rune ตรงนี้นะดองให้มันครบหกร้อยใบนะครับ ส่วน ของ rate กะ rate up การ์ดอัพดาวนี่ก็ ถ้ามีครบสามร้อยใบก็สามารถสุ่มได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันกิจกรรมมันแค่สามร้อยใบก็ได้แล้ว แต่ของผมคือยังไม่สุ่มเหมือนกันนะ ดองรอไว้นะครับ ดองรอไว้ เพราะว่าตรงนี้มันมันได้แค่เศษด้วงนะ เศษด้วงแล้วก็ เศษแดงสามเศษแค่นั้นนะ ไอ้เพชรสีสันนี่ ถ้าเราเอาตอนหกร้อยก็ยังได้นะ ตรงนี้นะไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ที่สำคัญคือตอนที่เราสุ่มนี่ได้เศษด้วงเศษอะไรมา เราไม่มีเราก็ ไม่ได้ใช้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปรอตอนที่มันครบหกร้อยก็ได้ หรือว่าครบเก้าร้อยก็ยิ่งดีนะ เพราะว่าจะมีแข่งขันกันตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมสายเติมเข้าแข่งขันกันเนี่ย ก็คือ อันดับนะครับ อันดับหนึ่งอย่างที่บอกเลยนะครับ ได้แค่สิบดาวเองนะ สิบดาวเพชรนี่คือเอามาแลกตรงนี้ ใช้เวลาเป็นปีเลยนะกว่าจะแลกครบนะครับ ถ้าไม่ใช่สายเติมจริงๆนะ ขนาดสายเติมเขายังแข่งขันกันเลยนะทุกคน ก็เลยว่าเออดองไว้ดีกว่าสำหรับการ์ดอัพดาวนะ ส่วนรุ่นนี่ <laughs> โอ้โห ตื่นมาตอนเช้า ก็คือกะว่าจะรีบอัพรีบทำคลิปนะ ปรากฏว่า อืม มันเป็นกิจกรรมเดิมนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ ที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ แล้วก็ มาดูที่เทศกาลคานิวาลที่ ไอ้เจ้ากาโร่ของเรานี่ที่มันแจกนะครับ ร้านค้าตรงนี้นะครับ ชั้นชั้นที่สามนี่ผมก็ ซื้อไปหมดแล้วนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หิน นะครับ หินปลุกตื่นของเอสดานะครับ แล้วก็กล่องเลือกนะครับ เรามาดูในกระเป๋าของเราเลยดีกว่าครับ ในกระเป๋านะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ หินเลือกนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น เอ่อตัวละครอย่างกาโร่เอสดาบวกนี่แหละนะครับ หินตรงนี้มันเลือกให้เลือกทีละหนึ่งนะครับ โอเค เลือกเลยแล้วกันนะครับ เราต้อง ทำให้กาโร่เราโหดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ แล้วก็นั่นแหละนะครับ ถ้าเราจะไปทาง พี วี พี นะครับ ก็ทำให้กาโร่เก่งแล้วก็ ให้โซนิกมันเร็วนะครับ จะได้เปิดก่อน โอเค สี่ชิ้นแล้วไป ขอเลือกเป็น กาโร่เลยแล้วกันนะครับ มีจักรพรรดิเด็ก มีซูเปอร์ลอยดาร์กชาย แล้วก็มีอะตอมิก บางคนเขาก็เลือกซูเปอร์ลอยดาร์กชายนะ ตัวมันเก่งแต่ว่า มันเป็น สายฮีโร่หมดเลยนะครับ สายฮีโร่หมดเลยนะครับ ถ้าจะทำดีๆนะครับ กาโร่คือดีที่สุดแล้ว เพราะว่ามันก็เอาไป support ให้ตัวกาโร่ ยู อาร์ เพราะว่ากาโร่ ยู อาร์ คือตัวเดียวจบๆนะครับ ขอแค่เปิดก่อนก็จบแล้วนะครับ เอานี้ไปก็ ไม่ได้มีอะไร ฟาร์มก็ไม่ได้แรง นะครับ อันนี้ก็เอาไปฟาร์มได้อยู่นะครับใครอยากเอาไปฟาร์มก็เอาไปฟาร์มได้อยู่ แต่ผมจะเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนั่นเองนะ ส่วนผมมองว่าถ้าเราจะทำให้ทีมเราโหดขึ้นนะครับ เราต้องเอา ไปปลุกพลังให้กาโร่ ยู อาร์ นี่แหละนะครับ มาดูกันว่าพลังกาโร่ ยู อาร์ ของเราจะเพิ่มเท่าไหร่ ไป ครบสี่ภาพแล้วก็ปลุกตื่นไปเลยนะครับ เอส อาร์ บวกอีกหนึ่งตัว แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้ <laughs> เออ มาครับ ร่างมันเท่อยู่นะตัวนี้นะครับ เสียดายนะ โอเค ไป มาดูกันครับว่ากาโร่ของเรา จะพลังขึ้นเท่าไหร่ เปิดใช้งานเลยปุ๊บมาสองแสนครับตอนนี้ โอ้โห พลัง รวมตอนนี้นะครับก็คือหกล้านหนึ่งแสนแล้วนั่นเองนะครับ เออ เดี๋ยวไปทำคลิปหกล้านอีก <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะ ก็ยังไกลจาก top ร้อยเหมือนเดิมนะ เฮ้ย เขาพลังเร็วจังเลย เขาไปขึ้นตรงไหนกันวะ เออ นะครับ มาดูทีมกันหน่อยดีกว่าครับ ทีมของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือตัวหลักจะมีแค่สี่ตัวนะครับ ส่วนตัวที่รอการเปลี่ยนถ่ายก็คือฟูบุกิกับซอมบี้แมนนะ เอามาใส่ให้ครบทีมเฉยๆ นั่นเองนะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวอย่างอัศวินจักรกลนี่ผมไปดู เอ่อ คลิปเดิมๆเก่าๆมาแล้วนะ ก็คือตัวละครมันมันไม่ได้ใช้เลือดนะ มันใช้ มันใช้พลังโจมตีนะ อันนี้ต้องขออภัยนะทุกคน ตรงนี้ใช้พลังโจมตี แล้วก็ขอแก้ไขอีกอันหนึ่งก็คือ มีน้องๆหลายคนบอกให้พี่เอาโกเกสึมาช่วยให้เลือดของ เลือดม่วงของอัศวินจักรกล และอ่าเยอะขึ้นนะครับ เม็ดเจมเยอะขึ้น แต่น้อง น้องลืมอะไรไปหรือเปล่า พี่ก็ลืมเหมือนกัน ไอ้เมลชากาดตัวนี้นะครับ มี passive เพิ่มเม็ด gem ของอัศวินจักรกลคออัศวินจักรกลอยู่แล้วนะครับ ดีกว่าโกเกสึตัวนี้ ดีกว่าแท่งท็อปมังสวิรัติอีกนะ นี่นะครับ passive มันอยู่ตรงนี้นะ นะครับ เมื่อเริ่มก็คือเพิ่มโล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ เพิ่มโล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนของไอ้โกเกสึนี่ มันเพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แต่ว่าให้เพื่อนรอบข้างนะ ก็แค่นั้นนะครับ แต่อันนี้มันเพิ่มทั้งทีมนะครับ เพิ่มทั้งทีมเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเหมือนกันแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวที่เพิ่มโล่เม็ดเจมให้ตัวละครอย่างอัศวินจักรกลผมก็ลืมไปนะว่าสาเหตุที่ผมเอาก็คือนี่แหละนะครับ มัน combo กันนะครับ combo กัน ตัวนี้เร็วนะครับ ตัวนี้แบกแค่นี้เลยทีมผมนะครับ ที่จริงก็อยากจะสุ่มการ์ดอัพดาวให้มันเร็วกว่านี้นะโซนิกถ้าเร็วกว่านี้นี่คือ บอกเลยนะครับว่า ใน arena นี่ เราไป top top ได้เลยนะ ตอนนี้ก็คือยังช้ากว่าหลายคนอยู่นะครับ อย่างเช่นคนนี้เขามีเกลวินนะครับ ก็น่าจะเร็วกว่าเรา หรือเปล่า นิคุง นิคุงคือใคร อยากเจอสักหนึ่งทีดิ ไป มา เขาจะเร็วกว่าเราไหม เขามีเกลวินนะ นี่นะ เราเร็วกว่า แต่ว่าเกลวินอาจจะเปิดก่อนก็ได้ ปึ๊บ เอ้ย ไม่เปิดก่อน จังหวะนี้ก็โดนเราดิ เอ้ย แสดงว่าช้ากว่าเราเยอะเลยนะครับ <laughs> มาไม่เปิดก่อนก็โดนนะครับ เกวินเตะ stun ไปที่กาโร่ แต่กาโร่มีกัน stun น้องชาย แล้วจู่โจมบ้าข้างของราชาซีฟู้ดต่อยมาที่เมลชากาแต่เลือดเม็ดเจมเรายังเยอะอยู่เลย แต่กาโร่ต่อยมาเท่าไหร่ครับ สองพันเก้าร้อย ล้านหรือเปล่า โอ้โห หายทั้งทีม แต่เราก็ต่อยคืนกลับ ไปเหมือน กัน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครับ เหลือแค่กาโร่ยืนอยู่ตัวเดียวครับ โอ้โห โคตรแรงเลยนะ หลังจากที่ใส่ตัวละครกาโร่ เอส เอส อาร์ มาเพื่อเพิ่มพลังนะ ถือว่าแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับ นี่ มาต่อยมาครับ โอเคเข้าสู่ turn ที่สองนะครับ เราได้เปิดก่อนอย่างนี้ก็สวย อย่างนี้ก็สวยครับ รับ damage ไปนะครับ เมลชากาศลุกขึ้นมาก็ปาดแล้วก็ชุบชีวิตใครขึ้นมา เออ โดนไล่โจมตีไปก่อนนะครับปุ้ม เอ้า ไม่ได้ชุบชีวิตใครเหรอเหลือแค่ซอมบี้แมนตัวเดียวครับตีติดกระดูกหักไป โอเคนะครับ ขอกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ จะ ได้ไม่เสียเวลานะครับ น่าจะชนะอยู่ เอ้ย ชนะในนิคุงนะครับ ไม่ใช่ไนคุงนะ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่หกสิบสามเหมือนเดิมนะครับ มี มีแพ้แค่ เอ่อ บางทีก็เกลือไปคนนี้นะครับ แพ้แค่คนนี้นะ ถ้าเราเร็วกว่าก็น่าจะชนะอยู่นะ พลังมันไม่ได้ห่างอะไรขนาดนั้นนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะ ถือว่าพลังเยอะขึ้นมากนะ ตอนนี้กาโร่ตัวเดียวนะ สองล้านเลยนะ ห่างจากเพื่อนมากๆเลยนะ เหลือ หินปลุกตื่น part สองนะครับ นี่นะครับจากกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็เล่นรอไปนะอีกประมาณไม่เกิน ยี่สิบ วันหรอกน่าจะได้กาโร่ภาคสองอยู่นะครับ ส่วน ตั๋วดำของเรามี เจ็ดสิบเอ็ด ใบนะครับ ก็รอตัวเกโรนู่นแหละนะครับ โซนิกก็ไม่ได้สุ่มหรอกกับกระบองเหล็กนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่สายเติมก็ ไม่ได้สุ่มนั่นเองนะ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม